เบรกนี้นะครับเราจะไปเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมเทควันโดไทยที่ไปลุยศึกชิงแชมป์โลกที่จีนกันก่อนเลยนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาครับเจ้าหยูบัลลังก์ทัพทีมแดงนะครับก็ประเดิมคว้าเหรียญทองแรกให้ทีมเทควันโดไทยได้สำเร็จแล้วครับ การแข่งขันเทควันโดชิงแชมป์โลกรายการอูซี 2025 World Taekwondo Championship ที่เมืองอูซีประเทศจีนนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาครับเป็นวันที่ 5 ของการแข่งขันครับโดยทีมเทควันโดไทยมีลงทำการแข่งขัน 1 คนด้วยกันนะครับในรุ่น 68 กิโลกรัมชายครับเจ้าหยูบัลลังก์ทับทิมแดงครับดีกรีแชมป์กีฬามหาวิทยาลัยโลกแชมป์เอเชียนเกมและเหรียญเงินในศึกชิงแชมป์โลกครั้งที่แล้วนะครับ โดยในปีนี้ครับหยูบัลลังก์ครับถูกวางเป็นมือวางอันดับหนึ่งของรายการนะครับแล้วก็สามารถทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้เป็นครั้งที่ 2 ติดต่อกันครับ โดยในรอบ final ครับหยูบัลลังก์ทัพทีมแดงครับเจอกับยูยอนซองจากเกาหลีใต้ เกมการแข่งขันในยกแรกนะครับเจ้าหยูเปิดมาเนี่ยขึ้นนำก่อน 1-0 เลยครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำคะแนนใส่ยูยอนซองแบบรัวๆเลยทีเดียวครับทั้งการเตะหัวและลำตัวนะครับทำให้จบยกแรกเนี่ยหยูเอาชนะไปได้ก่อนครับ 10-5 ครับขึ้นนำ 1-0 ยกที่ 2ครับในช่วงต้นยกเนี่ยบัลลังก์มาได้ 2 กันเจิมนะครับจากจังหวะที่นักกีฬาเกาหลีใต้ออกนอกสนามและก็ล้มไปครับหลังจากนั้นครับเกมยังเป็นของบัลลังก์ทัพทีมแดงของไทยครับที่ได้โอกาสเตะหัวและลำตัวทำให้เอาชนะไปได้อีกในยกที่ 2 ครับด้วยคะแนน 7-1 ครับทำให้จบเกมครับเจ้าหยูบัลลังก์ครับเอาชนะนักกีฬาจากเกาหลีใต้ไปได้ 2-0 ยกครับประเดิมคว้าเหรียญทองเหรียญแรกนะครับให้ทีมนักกีฬาไทยในศึกเทควันโดชิงแชมป์โลกครั้งนี้ครับพร้อมเพิ่มสถิตินะครับเป็นแชมป์โลกที่ 7 ของประเทศไทยครับและนับเป็นคนที่ 6 ที่คว้าแชมป์โลกได้นะครับและเป็นนักกีฬาชายคนที่ 2 ครับต่อจากร้อยตำรวจเอกชัชวาลขาวละอ่อนะครับอีกทั้งยังเป็นนักกีฬารุ่นใหญ่ที่สุดของไทยครับที่สามารถคว้าแชมป์โลกได้นะครับ ขณะเดียวกันครับจากการคว้าแชมป์โลกครั้งนี้นะครับบัลลังก์ทัพทีมแดงครับจะได้รับเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเป็นมูลค่า 1,500,000 บาทนะครับจากการคว้าแชมป์โลกนะครับ
อืม ค่ะเนี่ยค่ะก็ ขึ้นโพเดียมนะคะแชมป์โลกค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมจริงครับนี่ครับสายเลือดใหม่ที่เราจับตามองกันมานานนะครับโดยหลังจากคว้าแชมป์โลกเนี่ยเจ้าอยู่บัลลังก์ก็เผยว่าดีใจมากนะครับที่สามารถทำได้ครับแล้วก็ขอมอบเหรียญทองนี้ให้กับคนไทยทุกคนครับความสำเร็จครั้งนี้มาจากความมุ่งมั่นหลังจากฟอร์มไม่ดีนะครับเจ้าตัวก็ยอมรับครับเมื่อปีที่แล้วนะครับหลังจากนี้จะขอกับโฟกัสแมตช์ต่อไปโดยเฉพาะซีเกม
อื
ปลายปีนี้นะครับ
ม
สำหรับทำเนียบแชมป์โลกของไทยนะครับนี่แหละครับอยู่บัลลังก์คือคนล่าสุดนะครับในรุ่น 68 กิโลกรัมชายครับในปี 2019 เนี่ยน้องเทนนิส พานิพักษ์วงพัฒนกิจก็คว้าแชมป์โลกได้ในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงนะครับรวมถึงพนภาหารสุจินครับก็คว้าแชมป์โลกได้ในรุ่น 57 กิโลกรัมหญิงครับย้อนกลับไปอีกครับปี 2015 ครับเทนนิสพานิพักษ์นะครับก็เป็นแชมป์โลกนะครับในรุ่น 46 กิโลกรัมหญิงครับ ปี 2013 ครับชนาทิพย์ซ้อนขำครับเคยคว้าแชมป์โลกได้ในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงก่อนจะเปลี่ยนผ่านให้น้องเทนนิสนะครับขณะที่ปี
ค่ะ
2011 ครับก็เป็นชัชวาลขาวละออครับในรุ่น 54 กิโลกรัมชายนะครับและรังสียานิสัยสมในรุ่น 62 กิโลกรัมชายครับ
ก็ดีใจมากๆครับก็ซ้อมมาหนักได้เหรียญทองมาก็หายเหนื่อยแล้วครับต้องขอบคุณทุกคนเลยครับที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณโค้ชขอบคุณพี่ๆนักกายภาพแล้วก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมที่เชียร์กันมาตลอดครับ ก็รอบที่แล้วก็ มีน้ำตาแห่งความพ่ายแพ้ครับรอบนี้ก็เป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจแล้วกันครับก็รอบนี้ก็ตั้งใจจริงๆครับแล้วก็รู้สึกดีใจจริงๆครับก็คงกลับไปซ้อมครับแล้วก็ทำให้เต็มที่เหมือนเดิมในทุกๆแมตช์ครับผมแน่นอนครับก็รู้สึก ดีใจครับดีใจโล่งมากจริงๆครับ
โล่งยังไง
โล่งก็มีเหรียญให้กับประเทศไทยแล้วครับ ดีใจมากๆครับ
ขณะที่วันนี้นะครับทีมเทควันโดไทยมีลงแข่ง 2 คนด้วยกันครับคือศศิการทองจันทร์ครับในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 62 กิโลกรัมหญิงครับมือวางอันดับ 6 ของรายการด้วยความที่เธอได้บายในรอบแรกนะครับจะออกสตาร์ทในรอบ 32 คนสุดท้ายเลยครับแล้วรอพบผู้ชนะระหว่างไดอาลยาซีนจากเซเนกัลครับที่จะพบกับฟาติมาซาลาเอ็มมันจากโมร็อกโกส่วนอีกคนนะครับก็คือศิรวิทย์มหมัดครับในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 58 กิโลกรัมชายครับจะออกสตาร์ทที่รอบแรกเลยนะครับ 128 คนครับจะพบกับโอโชอาเจฟเฟอร์สันจากโคลอมเบียครับ
ก็ยินดีด้วยนะคะกับนักกีฬาไทยแล้วก็อยู่บัลลังก์เนี่ย
ครับผม
นี่เขาไต่ระดับความสำเร็จขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็เรียน่รู้จากความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นเมื่อทัวร์นาเมนต์
ใช ถูกต้อง
ก่อนๆนั้นนะคะแล้วเนี่ยเขาบอกว่าซีเกมเนี่ยเขาจะมีการขนเอาเหล่าบรรดาแฟนดอมต่างๆมานี่อยู่นี่เข้าแก๊ปเลยนะคะ
อ่า โอ้โหใช่เลย
รูปร่างได้ผลงานดีเดี๋ยวรอจับตามองในช่วงซีเกมนี้นะคะ
ครับผม ครับผมก็ถือว่าพลาดมาปีที่แล้วในชิงแชมป์โลกได้เหรียญเงินนะครับส่วนปีนี้เนี่ยคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จครับ
ใช่ค่ะ ค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ